นี่หล่อน วันนี้หอยของป้าห่อผ้าแดงมาลงแรงนะคะอ๋อช่วงนี้ยูริเมนางมาใช่ไหมไหนลองลงแรงสิ <laughs> เอ้ยดูเดี๋ยวเจออีผีเสื้อกระพือค่ะคุณ นี่แหละอีสีโดนไหมคะงงไหมคะอีสีวาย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 ผีเสื้ออีนี้น่ากลัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเค คือจะบอกว่าฉันไม่เคยหยิบอิลูเมมาลงแรงเลยนะ ปกติถ้าลงแรงเนี่ยฉันก็เล่นแต่แทงแต่ถ้าฉันต้องเล่น mage ฉันก็จะหยิบแต่อีหมาไปลง นี่เป็นครั้งแรกเลยแรกๆที่เอาอิลูเมียมาลงเนี่ย เดี๋ยวฉันเห็นนะคะใครเดินมาจากดงกล้วย เห็นนะยะ เห็นนะยะ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วอ้าวทำไมอีสีไปบนน่ะ อ๋อโอเค ฉันก็เคลียร์เลนอย่างสบายใจนะคะไม่ต้องกลัวใครมาล้วงมาฟันมาแทงมาชัยหอยของป้านะฮะ เฮ้ยบนส่งเลยว่ะ เดินไปช่วยดิ ต้องไปไหมวะ โอ้ยคิวเลนอยู่แถวนี้อีหอยอีเดี๋ยวเอามันยังสามอยู่มันยังสามอยู่โอเค ไม่ต้องไปแล้ว creep มาอีกชุดนึงแล้ว creep เดินเร็วมากอะแก creep เดินเร็วมาก เคลียร์ creep ก่อน เอาไงดีอะแกข้างล่างตบกันอลังการว่ะหูหน้าหนุกอะข้างล่างอะหน้าหนุกมากเลยอะอยากไปจัง เดี๋ยวรอสี่ก่อนเดี๋ยวรอสี่ก่อนนะคะเดี๋ยวส่งสายฟ้าฟาดไปข้างล่างนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ยอีสีมาอีสีมาอีสีมา ไอ้ creep ตายจะบลาส creep ซะหน่อยโหไม่สี่เลยอ่ะอีนั่นตบกันใหญ่เลยว่ะเดินไปช่วยสิมาแล้วเดี๋ยวรอป้าด้วยป้ามาช่วยแล้วฟลอเรนติโนวิฟลอเรนติโนทำไมนางดุจังเลยอะแก ดุมากเลยค่ะพี่ขาป้าประทับใจ ไปแล้วกลับเลนก่อน ulti มาแล้วค่ะ พวกเธอได้ skin นี้กันหรือยังเขาเปิดให้แลกกันอยู่นะรีบๆได้กันนะ <laughs> สุ่มลูกแก้ว กันนะคะอุ้ยอีสีมาอีสีมาอีสีมายังไงเดียแกเยียวสุดอยู่นั่นวิ่งหายตัวไปแล้ว ยังไม่มีมวยตัวไหนเกิดขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเดินนุ่งหนิงมันก่อนตายแล้วเหงาจังเลยแก เหงามากเลยอะแก2-3 นาทีแล้วเนี่ย ยังไม่ทำอะไรเลยอะเหงาเหงา นี่แหละเหงา นี่คือเหงา นี่คือความจริงที่ได้เจอข้างบนมันทำอะไรกันอยู่วะ ระวังระวังระวังเฮ้ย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 ภัยกำลังจะมาเยือนออกไปนะสตันแล้วก็ฟ้าผ่าเปี้ยงตายไปว้าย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 อีบ้าอีอ้วนอุ้ยอีตุ๊ดอ้วนอีตุ๊ดอ้วนตายไปค่ะหรืออาจจะดึงป้าเข้าบ้านไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลยนะคะอีตุ๊ดอ้วนเดี๋ยวเธอดึงป้าเข้าบ้านนี่อย่างไรร้ายกาจตายเลย ตีป้อมค่ะตีค่ะตีค่ะตีค่ะต้องได้ป้อมแล้วนะคะต้องได้แล้วนะคะ สวยท่าด้วย อ่ะเลือดกลับมาเต็มแล้ว <laughs> ตีคีบก่อนเอาตีคีบก่อนข้างบนมันทำอะไรอยู่วะเฮ้ย อุ้ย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  ผีเสื้อกระพือมันมาเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ยแกเห็นแสงเรื่องที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยอีห่ามันมาโน่นแล้วว้ายอุ้ยอุ้ยอีห่าอีห่าเดี๋ยวตายกลับมาอุ้ยฉันเห็นแสงแวบๆของอีคิวเลนทีมนั้น ระวัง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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยว่าใครเฮียเทนอุ้ยแกทำไมฉันแรงจังวะ เทนมันยังไม่มีกันเวใช่ไหม โดนไปทีเลือดลดอลังการขนาดนั้น อันนี้ใส่รูนเจาะเวทมานะคะ โอเค ข้างล่างทำอะไรกันอยู่วะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเองแกอีกนิดเดียวเอามันให้ได้ สวยท่าเด้อ อุ้ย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 เดี๋ยวป้าไปช่วยป้ากำลังเดินอยู่เดี๋ยว ได้ป้อมแล้วค่ะเดิน เดี๋ยวได้อีอ้วนอีอ้วนทำไมจะหนีไปไหนไม่ให้หนีค่ะนี่แน่ตายไปสิอุ้ยเดี๋ยวฉันปล่อยพลังไปไหนเนี่ย <laughs> ปล่อยพลังไปไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้นี้อีหอย อ้าวไม่โดน อุ้ยปล่อยพลังใส่มังกรยังว้าวคิดดู อะไรของฉันเนี่ย ขึ้นชื่อฉันด้วยค่ะว่าฉันคือเจ้าป้าค่ะ ระวังระวังระวัง อ่ะวิ่เดี๋ยวอีตุ๊ดอ้วนดึงเข้าบ้านน่ากลัวถอยก่อน แทงเทิงก็ไม่อยู่นะคะเดินมันแทงเวอร์ อ่ะเดี๋ยวไปช่วยอีแทงกันค่ะอีแทงยืนอยู่ข้างบนคนเดียวเลยค่ะหอยปอบช่วยมันก่อน เร็ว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  มาต้องได้ป้อมบนแล้วนะ มาเร็วมาเร็วมาป้อมบนกันเถิดพวกเรา ก่อนอันติเช็คสิอ๋ออยู่นี่กันเต็มเลย อุ้ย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 เหยียบขี้หมาก่อนไหมเธอไม่เหยียบแล้วไม่เหยียบก็ไม่เหยียบวิ่ วิ่ ถ้าเหยียบขี้หมาแล้วได้โกเพิ่มฉันจะไปเหยียบ <laughs> มันไม่ได้โกเพิ่มอ่ะ ไม่ดีเลย ระวังระวังไว้ช่วยด้วยค่ะอีอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเอาอีนั่นมันเกี่ยวอะไรของมึงล่ะอุ้ยมีหน้าเกี่ยวมั่วนะคะเมื่อกี้เห็นนะคะอุ้ยมันโดดเลยอีอ้วนโดดอีอ้วนมันโดดอีอ้วนมันโดดไอ้ตัวอ้วนเดี๋ยวเธอนี่น่ะนี่น่ะอุ้ยนั่นจะตายแล้วอีนั่นจะตายแล้วอีนั่นจะตายแล้วอุ้ยเลิศเลิศ สวยท่าเลิศ เดี๋ยวระวัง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 อะไรคะอะไรคะอะไรกันคะตรงนี้อะไรกันคะไหนแอนตี้ซิอ๋อ ไม่มีใครอยู่แถวนี้นะคะ มา จิมของป้าจับคลื่นความสั่นสะเทือนได้ว่าอนาคตอันใกล้กำลังจะมีมวยเกิดขึ้นนะคะมาค่ะอ้าวอุ้ยอี โดนดึงไอ้อีบ้าอีบ้าเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิว้ายว้ายอีบ้าน่ากลัวมากนี่นะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่ากลัวมากค่ะมึงน่ากลัวมากค่ะน่ากลัวมากค่ะตีมันค่ะ ดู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 อุ้ยหอยน่ากลัวมาก อ่ะมาตีป้อมเร็ว เร็วเอาเหล็มมาตีป้อมเร็ว ตีสิ ไอ้หอยมาตีป้อมสิวิ่งทำไม ระวังโดนดึงไอ้หอยอุ้ยอีตัวอ้วนมันดึงเข้าไปออกมาออกมาอีบ้าอีบ้าอีบ้าอุ้ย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 ตายเลยเหรอ <laughs> ตายเลยอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ข้างบนทำอะไรอยู่คนเดียวคะ วันนี้ก่อน นี่แน่ส่งสายฟ้าฟาดเปี้ยงตายไปเลยค่ะอีสีวาย <laughs> อีลูเมียผู้ลาทุกสิ่ง ลาเก่งมาก <laughs> เดี๋ยวเธอถอยกันไหมเธอ อีเธอ วายวายวาย no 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 อีเธอถอยกันไหมอีเธออีเธอ ไม่เอาเราไม่อยู่แล้วอีบ้า ยิงป้อมไม่ได้ carry ตาย carry เพิ่งเกิดเอาแคอุ้ยยายิงแรงจังวะอุ้ยเอลโซยิงมาที เดี๋ยว ว้าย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 อะไรเปิด ulti ทำไมไม่โดนเลยนะคะยายเน็ต เปิด ulti เลยแบบว่าว้าวมากฉันเห็น ตรงนั้นเข้าไปทำอะไรคนเดียว ulti ไปช่วยค่ะ ช่วยแล้วนะ อ้าวไม่รอดตายแล้วก็ไปทำอะไรคนเดียวคะอีบ้า อีห้อยอีกระพือ ไม่เอาอะแกพวกเราน้อยกว่าถอยเถอะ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 จริงๆ ถอยเถอะ ได้มงกุฎมาแล้วค่ะ แกเอาไงแกจะเอาไงแกจะเอายังไง อีฟลอเรนติน่าก็ไปซุ่มอยู่ตรงนั้นมี buff แดงมันอยู่เหรอ เดี๋ยวเขาไปทำไมคนเดียวอีฟลอเรนติน่าอีห้า ulti ฉันยังไม่มีนะโว้ยฉันยังไม่มี ulti นะโว้ยเดี๋ยวก็ตายห้าหรอกเข้าไปทำไมอุ้ยมันไม่ตายว่ะมันไม่ตายว่ะอุ้ยตายแล้วนะคะมึงไง กลับไป อีฟลอเรนติน่ากูเอาอีกแล้ว เอาโดนมันลมอีกแล้ว ulti ไปช่วยก่อนค่ะ โอ้ยเดี๋ยวตายแล้วอีบ้า อุ้ย มาจันวะ มาเลยตายไปค่ะอีปอบกระพือตายไปนะพวกผีขยงไปค่ะมันเหลืออีก2ตัวอุ้ยมันหนีเข้าบ้านไปแล้วมันหนีเข้าบ้านไปแล้วแก โอ้โหยิงแรงจังวะ นอกสมุดแล้วแหละมา อุ๊ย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 ยิงอุ๊ยเลิศค่ะเลิศมากฟลอเรนติโนเราเลิศมาก แต่นางตายนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเดี๋ยวป้าจบป้อมให้มาไวโอลีหูมา เราตีให้แตกทุกป้อมเลยค่ะเพื่อความช่วงชีวิตนะคะจะได้ปลดปล่อยตาตุ้มตุ้ยนะคะ ไปสิเข้าเลยค่ะตีป้อมมันค่ะวายฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ ชนะแล้วค่ะวาย ในสุดป้าก็ได้ดาวมานะคะอีกหนึ่งดาว สวยท่าเด็ด นอ ที่สองวะแกใครที่หนึ่งอะ ใครแย่งตำแหน่งของป้าไปฟลอเรนติโน โอ้ย โอเคคุณผู้ชมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนค่ะ หอยของป้าห่อผ้าแดงบ๊ายบาย